สวัสดีนะครับ วันนี้ก็อยู่กับรีวิวเกมครับมีเสียงมีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับไปเริ่มกันเลยครับ เออ เราเป็นแต่เราเป็นตัวธนูนะครับ อืม เหมือนกันกระบาครับ กดตรงเชือกเกาะครับ กดไป กดนี้ กดนี้ กดชุดเกาะ กดมา กดไปเลยโหดเลยครับ อือหือ กดไปเหมือนเดิมครับ มาครับมา นี่เฮียเฮ้ยเอ้ย นี่ครับ พลังป้องกันเราแค่แปดสิบสี่ครับ พลังตีเรานี่สองร้อย ห้า ห้าสิบ สอง โอ้โห แต่ป้องกันทางหัวเรานี่โหดนะครับ พันกว่าเลยอะ สู้เลยครับ โอเค นี่ครับมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ ผมก็ไม่ผมก็มันบอกให้กดตรงนี้ครับผมไม่ ผมก็กดผมบอกไม่เล่นนะครับ ผมจะเล่นด่านอื่นครับด่านนี้มันจะเทพครับ นี่ครับมันจะเห็นได้ว่าด้านล่างนะครับเป็นฝ่ายผมนะครับด้านบนเป็นฝ่ายเขานะครับผมจะมีสี่นะครับเขาจะเขาจะมีสองครับเขาจะมาพาระกับเราครับ โอ้โหครับเกาะเกาะเกาะครับ โอ้โห เราเก่งมากเลยครับ อืมก็ตายแน่นอนครับอืมอืม นะครับสี่ต่อสี่ครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ เออฝั่งเขาไม่รู้ว่าจะเท่าไหร่ครับ ครั้งเดียวหัวกิ้งครับ นี่ครับ โอ้โห ครั้งเดียว โอ้โหแปดสิบสามคุณผู้ชม ตายครับ ทำไงดีครับ ก็เข้าไปบวกเลยครับ นี่นี่มาเลยอันนี้มันจะทำให้เองนะครับ อืมโอ้โห ตายครับ เออ เป็น เราไปเราไปเราไป โอเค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  หาตายไหมครับอืออืออื อืมอืม นี่ผมเจ้าของเขาอยู่นะครับ อืมอืม ชนะได้ครับ ชนะแบบงงๆครับ เสียงเลยนะ เสียงเลยนะอืมเรียบร้อย เรียบร้อยโอเค โอเค นี่ไปแล้ว ก็โอเค กดซื้อครับกดซื้อครับ กดซื้อเลยครับ ครับโอ้โหเรียบร้อยครับ ไรเฟิลฮะดูดีครับ อาวุธโหดยิ่งกว่าเดิมครับ อืม ไปครับ โอ้ไปอัพเวล เวล นี่ครับ โอเคครับปะทะด้วยเลยครับ สองสองครับ ได้หนึ่งหนึ่งไม่ได้นะครับ มาดิมาดิมามาดิยิงธนูเข้าไป ยิงธนูเข้าไปเออเออดีดีเหมือนกันแฮะ อ่า อันนี้เหรอก็เกาะดิครับ นี่ครับนี่ นิดเดียวครับ มาเดียวเออนี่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 ตายครับ แค่ตายแค่ชุดเดียวนะครับอืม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 ตายสองชุดเยี่ยม ไปสวัสดิภาพเลยครับนี่นี่หรือจะไฟหรือจะไฟอะไรกันครับ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ นะครับบ๊ายบายจุ๊บ